อ้ายเจ้าสิไปไส
ไปหน้าเนาะ
ไปถามแหน่ตั้งแต่ฉีดวัคซีนโควิดมาสองเข็มนี่มีผลข้างเคียงหยังอยู่บ่
บ่มีหยังเด้ล่ะบ่เป็นหยังเด้ล่ะก็สำบายดีแต่บ่เป็นหยัง
บ่มีอาการหลงๆลืมๆหยังแน่น่ะบ่
ก็บ่ได้ล่ะบ่ลืมบ่หลงหยังได้ล่ะก็ธรรมดา ก็ไปให้ไปสวนนี่ธรรมดาแล้วไปได้บัดเนี่ย
<laughs> ใส่หมวกกันน็อกขึ้นรถก็มีเนาะ อ้ายเจ้าเฮ็ดหยัง
กำลังเบิ่งรถอยู่จักเป็นหยัง มันแล่นบ่ค่อยออกว่ะจักมันเป็นหยังเด้เดี๋ยวนี้
เอาเจ้าซ่อมเป็นอยู่บ่
ก็ซ่อมบ่เป็นแล้วรถเสียยามใดก็เห็นแต่เขาเปิดแต่กระโปรงรถ
<laughs>
ใครที่ฉีดวัคซีนมานะคะ ห้ามชักว่าวนะคะ ชักว่าวไม่ได้นะคะ อันตรายต่อกล้ามเนื้อแขนนะคะ หยุดไปก่อนสักพักนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
เอามันไหมคะ
ลองไหมล่ะ มื้อนี้สิเว้าให้ฟัง เป็นเมียอย่าเว้าดูหลายให้จมดิวหลาย ศูนย์มานี่ให้ระวังนะภาษาเมียนี่ เว้าคำเดียวเท่านั้นละ
เอาผ้าไปตาก
ยายครับ
มีหยัง
อันขอเส้นเหล้าอีกได้ป่ะครับ
สิมาเซ็นอีหยังแดนเก่ามึงทันจ่ายอยู่มาเบิ่งบัญชีดูนี่ไม่แต่ซื้อมึง
เท่าใดครับ
เป็นพันแล้วนี่บ่มาจ่ายเงินไหลาย
จักขวดน้อยบ่ได้ป่ะครับ
บ่ได้ดอกไปหาเงินมาจ่ายอันเก่าก่อน
แต่น้องผมทันเศร้าอกหักอยู่เลยครับ
อกหักกะช่างน้องมึงแล้ว
ครับ
ครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับ ผม อ้ายวิทย์นะครับ แมสนี่มันบ่เกี่ยวกับโควิดนะครับนี่แมสนี่ ฮู้บ่ครับว่ามันเกี่ยวกับหยังครับ
เอาแล้วมันเกี่ยวกับหยังล่ะ
นี่นะครับ มันเกี่ยวกับหู
อ้ายวิทย์เจ้าเฮ็ดหยัง
คาดบ่ถึง
คาดว่าถึงว่าเขาสิเฮ็ดกับเจ้าได้บ่
บ่กูคาดหยังบ่ถึง
<laughs> อ้ายวิทย์ใส่ไข่ที่ให้ไปซื้ออยู่ไส
โอ้ อ้ายไปซื้อมาแล้วไข่บ่มี
แล้วเจ้าได้หยังมาบัดนี้
นี่แล้วอ้ายก็เลยซื้อนี่มา
อ้าวคือได้เบียร์มากิน
เอาก็ตัวว่าจังไดสั่น
บอกว่าถ้าบ่มีไข่ซื้อหยังมาก็ได้
เออก็มันบ่มีไข่ดิอ้ายก็เลยซื้อเบียร์มากิน
อ่ะจันข้าวก็บ่ต้องกินดอกมื้อนี้
<laughs>
โอ้ย
เนี่ยครับ
เช็ดกระจกไหมพี่
โอ้ครับบ่ได้เซ็ตหรอกครับ
20 บาทนึง
20 บาทนึงบ่เอาเซ็ตก็เซ็ตสิเอา โอ้ยหากินง่ายโพด
ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดา ให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา สิขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า
อ้ายเจ้าเฮ็ดหยัง ฝนตกแล้วเจ้าคือบ่เข้าอยู่ในห่ม
เอ้าก็อ้ายก็อยู่ในห่มตัวนี่
มันคนละห้อง <laughs> อ้ายอ้าย ไอ้วิทย์
มันยัง
มื้อนี้บ่ไปหาหมู่เจ้าบ่
บ่
เป็นหยังล่ะ
เบื่อ
เบื่อหมู่บ่
กูเบื่อมึงเหรอ
<laughs> ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์เจ้าเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวบางจักรยานยังไงบางจักรยานแล้ว เพื่อนหอดหน้าเมียยังไง
เป็นหยังล่ะ
อยากถีบ
<laughs> ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์จะปั่นจักรยานมาแต่ไส ปั่นมาจากไกลอยู่บ่
คุณแล้วไอ้ปานมาตรการทะลักคุณแล้ว
ปั่นได้จักกิโลเนี่ย
ห้อยจักแล้วไอ้กับบ่ได้เอาตาสังไปนำ
<laughs>